เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นวันคล้ายวันเกิดของแอนน์ แฟร้งค์เด็กหญิงเชื้อสายยิวที่เสียชีวิตในค่ายกักกันช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 นะครับ ปีนี้สำนักพิมพ์ผีเสื้อได้จัดงานเปิดตัวหนังสือภาพบันทึกของแอนน์ แฟร้งค์ฉบับแปลภาษาไทย ฉบับนี้มีความพิเศษอยู่ที่ผู้แปลเริ่มแปลตั้งแต่อายุ 13 ปี เท่ากับตอนที่แอนน์ แฟร้งค์ได้รับสมุดบันทึกเป็นของขวัญวันเกิด และเขายังเป็นผู้แปลที่อายุน้อยที่สุดในโลกขณะนี้ด้วยครับ
วันอาทิตย์ที่ผ่านมาคือวันคล้ายวันเกิดของแอนน์ แฟร้งค์ สำนักหอสมุดแห่งชาติและสำนักพิมพ์ผีเสื้อจัดงานเสวนาเรื่องหนังสือภาพบันทึกของแอนน์ แฟร้งค์ถ่ายทอดเรื่องราวตำนานระดับโลกที่ได้รับการแปลเป็นภาษาไทยอย่างเป็นทางการ หนังสือภาพฉบับนี้ถูกแปลเป็นภาษาต่างๆทั่วโลกกว่า 50 ภาษาแล้ว แต่ฉบับภาษาไทยมีความพิเศษซ่อนอยู่ในฝีมือของเด็กผู้หญิงคนนี้ ในใจเมสกะ นักแปลจากโครงการผีเสื้อเด็กๆหมายเลขหนึ่งจากสำนักพิมพ์ผีเสื้อ แปลหนังสือเล่มนี้ตอนที่เธออายุ 13 ปีเท่ากับแอนน์ แฟร้งค์ตอนที่ได้รับสมุดบันทึกเป็นของขวัญวันเกิด และในขณะนี้ Thai PBS กำลังพูดคุยกับในใจวัย 15 ปี ที่อายุเท่ากับแอนน์ แฟร้งค์ตอนที่เสียชีวิตในค่ายกักกัน
หนูเองกับคนเขียนซึ่งก็คือแอนน์ แฟร้งค์เราอายุเท่ากัน เพราะว่าแอนน์ แฟร้งค์เขาก็เริ่มเขียนบันทึกตอนอายุ 13 ปี มันก็ เราก็จะใช้ภาษาที่มันคล้ายๆกัน หนูก็จะอาจจะไม่ได้ใช้คำของผู้ใหญ่ หรือว่าคำที่เด็กกว่า เราก็จะอายุเท่ากัน เราก็จะ เวลาแปลออกมามันก็จะดูเหมือนคนวัยเดียวกันเขียนนะคะ
ในใจได้รับโอกาสจากสำนักพิมพ์ผีเสื้อให้แปลงานชิ้นสำคัญระดับโลก เพราะก่อนหน้านี้ในใจวัย 11 ขวบได้ฝากฝีมือผ่านการแปลหนังสือบันเทิงคดี โลกดวงนี้ก็เป็นของหนอนด้วย หนังสือที่ได้รับรางวัลหนังสือดีเด่นปี 2562 จากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษ เมื่ออายุย่างก้าวเข้า 12 ขวบ ในใจได้รับโอกาสให้แปลหนังสือของโรอันดาลนักเขียนระดับโลกที่มักได้รับการแปลจากนักแปลชื่อดัง และในวัย 13 ปี ในใจได้รับโอกาสให้แปลหนังสือชิ้นสำคัญ เธอจึงเป็นนักแปลที่อายุน้อยที่สุดในบรรดาผู้แปลหนังสือภาพฉบับนี้
ผู้แปลเนี่ยเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง เหตุเพราะว่า แอนน์ แฟร้งค์เขียนบันทึกนี้เมื่ออายุ 13 บังเอิญในใจเมื่อเราได้หนังสือมาในใจอายุ 13 พอดี เราก็บอกว่าในใจมาช่วยแปลหนังสือเล่มนี้เถอะ เพราะฉะนั้นก็ได้บรรยากาศที่ดี คนเขียนเมื่ออายุ 13 เขาก็คิดอย่างเด็กอายุ 13 แม้จะพัฒนาไปมากนะครับ แต่ว่าในสมัยนั้นถอยไป 80 ปีก็คงไม่ทันสมัยเท่าปัจจุบันนี้ แต่เด็กอายุ 13 ในขณะนี้เนี่ยก็คงสู้กันได้กับเด็กฉลาดที่เป็นเลิศในขณะนั้นได้ เพราะฉะนั้นหนังสือออกมาสมบูรณ์แบบมาก เสมือนหนึ่ง เรากำลังนั่งฟังแอนน์ แฟร้งค์เขียนถึงตัวเองแต่เป็นภาษาไทย นี่คือเสน่ห์อย่างหนึ่ง
น้องไทชิวัย 6 ขวบ กำลังกระซิบเล่าให้ดิฉันฟัง ถึงเหตุผลที่เธอชอบวรรณกรรมที่คุณแม่เคยอ่านให้ฟัง ชอบตอนไหนที่สุดนะคะ
ชอบที่ตอนที่ไปอยู่ห้องใต้ดินค่ะ
ทำไมถึงชอบตอนไปอยู่ห้องใต้ดินนะคะ
มันน่ารักดี
แอนน์ แฟร้งค์เป็นหนึ่งในวรรณกรรมชิ้นสำคัญระดับโลกที่เด็กๆหลายคนอ่าน แอนน์ แฟร้งค์ยังกลายเป็นวรรณกรรมที่สร้างเวลาคุณภาพของหลายครอบครัว หนังสือเล่มนี้ยังเปิดโลกทัศน์ให้ผู้อ่านเข้าใจบริบทแวดล้อมในสมัยสงครามโลกอีกด้วย รองหัวหน้าผู้แทนทางการทูตสถานเอกอัครราชทูตอิสราเอลบอกว่าการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คือ DNA ของชาวอิสราเอล แม้ว่าเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นในภูมิภาคนี้ แต่บทเรียนจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นบทเรียนสำคัญในยุคที่สถานการณ์โลกกำลังแย่ลง
This is where the lesson from the Holocaust is something that everybody should learn, and education is the key. And then when you look at a book like this one that was written for young children and then translated to many languages and now to Thai, it's a way to educate the young generation to understand what happens when we are racist, when we discriminate, when we look at people who are different from us as something that is less and not only different. So, hopefully this book will be one more tool in the arsenal of educators and parents and teachers to educate the next generation, make a better world for all of us.
บันทึกระบายอารมณ์ของเด็กหญิงวัย 13 ปีในวันนั้น กลายเป็นบันทึกสำคัญระดับโลกที่ได้รับการตีพิมพ์นับหลายสิบล้านฉบับ แอนอยากเป็นนักเขียนชื่อดังระดับโลก เธอหวังว่าบันทึกเล่มนี้ของเธอจะบอกเล่าเรื่องที่เกิดขึ้น หลังจากสงครามสงบลง ความฝันของเธอเป็นจริงขึ้นมาจากความร่วมมือของผู้คนมากมาย ชีวิตที่เหมือนหยุดไว้ในวัย 13 ปีของแอน จึงกลายเป็นเรื่องราวอมตะที่ทำให้เธอเหมือนมีลมหายใจอยู่จนถึงทุกวันนี้ กัญญาณัฐ เตโชติอัศนี Thai PBS รายงาน